อ้าว พี่กัสมาโรงเรียนแต่เช้าเลยเหรอ
อืม
พี่กัสเล่นแต่เกมเนาะ ไม่สนใจเราเลย
กัสเล่นบอลกัน
ไม่เอาอ่ะ ไม่ว่าง
กัส กัส งานเสร็จยัง
ยังเลย ขอเล่นเกมก่อน
แล้วเมื่อไหร่จะทำ
ขอเล่นเกมก่อน
มัวแต่เล่นเกมแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จ
โอ้ เสร็จกันแล้วเหรอ เฮ้ย อย่าดังดิ ไม่มีสมาธิเล่นเกมไหมเนี่ย
ขอโทษ
โถ่เว้ย อดกินเลย
กัสส่งบอลให้หน่อย
อะไรกันนักกันหนาวะ เฮ้ย เฮ้ย ซวยแล้ว
สำหรับข้อตกลงในการประชุมผู้ปกครองในปีนี้นะคะ นักเรียนคนใดที่ทำข้าวของของโรงเรียนพังเสียหายนะคะ นักเรียนคนนั้นจะต้องรับผิดชอบโดยการซ่อมแซมหรือจ่ายเงินให้กับโรงเรียนนะคะ ทุกคนรับทราบร่วมกันนะคะ
รับทราบครับ
นักเรียนคนใดที่ทำข้าวของของโรงเรียนพังเสียหายนะคะ นักเรียนคนนั้นจะต้องรับผิดชอบโดยการซ่อมแซมหรือจ่ายเงินให้กับโรงเรียนนะคะ
กัสเป็นไร
เรายังไม่รู้เลยว่าจะทำยังไง
เดี๋ยวเราช่วย
ว่าแต่นายคิดออกเหรอ
ยังคิดไม่ออกหรอก แต่เราเชื่อว่าทุกปัญหามีทางออก ครูเคยบอกแล้วว่าการนั่งสมาธิจะทำให้เรามีสติ ถ้าเรามีสติจะทำให้แก้ปัญหาทุกอย่างได้
อืม สอนเราหน่อยดิ
ได้เลย กัสเรานึกออกแล้วว่าเราจะช่วยนายยังไงดี
ทำยังไงเหรอ ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าการนั่งสมาธิทำให้เรามีสติและผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้
ใช่ การนั่งสมาธิจะทำให้เรามีสติ
ฮะการนั่งสมาธิมาดีขนาดนั้นเลยเหรอ
เราสนใจอยากนั่งสมาธิด้วย เราก็สนใจ
แล้ววันหลังเราจะชวนเพื่อนๆไปนั่งสมาธิด้วยกัน ดีไหม
ดีเลย
ดีดี เอาสิ